สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะทำวิธีทำตัวอักษรเป็นรูปทรงต่างๆ วงเล็บว่าภาษาไทยจากโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ เมื่อหลายเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ นานแล้วนะครับ ที่พี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเทคนิคทำตัวอักษรเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ พี่ได้ใช้ทำแล้วก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าทำเป็นภาษาไทยได้ไหมนะครับ ซึ่งพี่ก็ตอบไปว่าได้นะครับ ซึ่งภาษาไทยมันจะไม่เหมือนกับภาษาอื่นๆ เพราะเรามีสระมีอะไรพวกนี้ที่จะเป็นตัวเนี่ยนะครับไม้เอกสระอีสระอีอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เวลาที่เราจะจัดวางเนี่ย มันจะค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับ จะตกแต่งยังไงให้สวย แต่นี้พี่จะทำคำว่าน้ำเอ่ยน้ำใจนะครับ เรามาดูวิธีการกันเลยครับ พี่ก็เลือกสร้างหน้าอาร์ตบอร์ดมาหนึ่งหน้านะครับ จากนั้นพี่ก็จะก๊อปคำนี้กับรูปหยดน้ำนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ก็ Copy มารูปหยดน้ำอันนี้ พี่เลือกให้มันเป็นสีฟ้านะครับอ๋อสีฟ้าไม่ได้เพราะตัวเป็นสีฟ้า เอาเป็นว่าเป็นเอาเป็นสีเหลืองไปก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับคำนี้นะครับที่พิมพ์ไว้เนี่ยนะครับ ถ้าโดยปกติมันก็จะเป็นออโต้นะครับ leading เนี่ยนะครับ พี่ต้องมาปรับมันเพื่อที่จะทำให้เขาแบบมีความห่างระหว่างบรรทัดที่มันสวยงามมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้รูปทรงตรงนี้แล้ว วัตถุที่เราจะเลือกทำเนี่ยครับ ต้องเป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับ เนี่ยวัตถุอันนี้นะครับ รูปหยดน้ำอันนี้ ซึ่งเป็นรูปหยดน้ำที่พี่สร้างขึ้นมาเองนะครับ เอ่อถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปหาดูซะนะครับ ที่ได้ทำเกี่ยวคลิปเกี่ยวกับรูปหยดน้ำเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็มาสั่งตรงนี้นะครับ สั่งตรงนี้เลือกวัตถุที่หยดน้ำนะครับ มาที่คำว่า object นะครับ arrange bring to front นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกทั้งสองวัตถุนะครับ select เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า object นะครับ envelope distort เนี่ยนะครับ มาที่คำว่า make with top object นะครับ เลือกไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นภาพแบบนี้นะครับ พี่ขอ Ctrl C Ctrl V รูปหยดน้ำอันนี้ไปนะครับ พี่ก็จะมาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Object Arrange Send to Back เนี่ยครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ พี่จะใส่ background เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเน้นให้มันเห็น ตรงนี้พี่จะขอเลือกเป็นสีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Object Arrange Send to Back เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ข้อความแบบเป็นวิธีทำตัวอักษรรูปทรงต่างๆในแบบฉบับของภาษาไทยนะครับ พี่จะเปลี่ยนสีนะครับ พี่ก็มาเลือกที่ Type ทู เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเลือก Edit Content ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ cursor เนี่ยนะครับ select ตัวที่เราต้องการ พี่จะเปลี่ยนคำว่าน้ำเอยนะครับ มาเป็นสีขาวเนี่ยนะครับ ก็ติ๊กที่สีขาวไปเลือกที่พื้นตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูผลงานกันนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็นสีขาว อันนี้พี่จะขอเลือกตรงนี้ Arrange Send to Back อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้น้ำเอยน้ำใจเป็นรูปหยดน้ำตามที่จากในแบบนั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ